นี่คือถังขยะทั้งหมดในโรงเรียนเรานะครับ นี่คือสภาพปัญหาในการล้างครับ ก็คือใช้คนเยอะแล้วก็มันไม่สะอาดด้วยครับ และอัตราการเปลืองน้ำก็สูงด้วยครับ แล้วก็ประเด็นคือไม่มีอุปกรณ์ในการล้างถังขยะด้วยครับ เออนี่คือสภาพก่อนล้างนะครับ เราจะทำการเปิดฝาปิดกันน้ำนะครับ หรือกันสารแบคทีเรีย เราทำการล็อกกิ๊บแล้วก็ปิดฝานะครับ เราจะทำการกดคือกดที่สกปรกน้อยก็คือสามสิบวินาทีครับ และนี่คือเราจะใช้เราใช้บอร์ด Arduino ในการควบคุมครับ ในข้างหน้าเราอาจจะใช้เป็นแบบแผงโซลาร์เซลล์ครับ เพื่อในการชาร์จแบตไปด้วย ชาร์จแบตไปในตัวเลย นี่ก็คือแผ่นกรองขยะ นี่คือสภาพหลังล้างครับ ก็ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ